สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Social So ZAP นะฮะเช่นเคยกลับมาพบกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับพี่อีทครับดรเสรีวงษ์มณฑาครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแซบแซบมา
ั บ แซบๆเลยนะครับเพราะว่าโซเชียลของเราก็หยิบเรื่องราวต่างๆที่เขาพูดคุยมาคุยกันที่สำคัญในตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่จริงๆเนี่ยเด็กๆน้องๆหลายๆคนที่ดูเนี่ยหรือว่า ทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะบอกว่า7นิสัยที่ผู้ใหญ่รัก
โอ้ละ
นะฮะ7 นิสัยผู้ใหญ่ที่มีแต่คนรัก
จะได้ไหม จะได้สักนิสัยหนึ่งไหม
<laughs> นะฮะดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะ7นิสัยผู้ใหญ่ที่มีแต่คนรักนะครับนะฮะ
ตกลงนิสัยเด็กนิสัยผู้ใหญ่
นิสัยที่แบบว่าทำให้มีคนรักนะประมาณนี้นะฮะ
เมื่อกี้ก็พี่พูดบอกเจ็ดนิสัยของเด็ก ก็เลยงงว่าจะได้ไหมพี่ถึงได้ถามไงว่ามีสักนิสัยไหมตกลงนิสัยเด็กหรือนิสัยผู้ใหญ่
นะฮะ <laughs> นิสัยที่ทำให้มีคนรัก
โอเค
นิ่งให้มากขึ้น
โอเคคืออย่าปากมากจบ
โอ
จริงๆ
้ ฮะ
เพราะคนบางคนปากมากแล้วน่ารำคาญไง
ทุกอย่างต้องนิ่ง
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะมันไม่ควรจะเป็นคนปากมาก
ต้องนิ่งไว้ ครับ
เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรจะกินเผือก
ใช่
เคยได้ยินคำว่าป้าข้างบ้านไหมล่ะ
ป้าข้างบ้านหูตอนนี้หลายคนพูดกันเยอะมากคำนี้
คำว่าป้าข้างบ้านก็คือคนที่เผือก
ครับ
แล้วก็ปากมากนะเที่ยวไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงบ้างเท็จบ้างใส่สีตีไข่กันเข้าไป
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะอย่างนี้เป็นคนไม่มีเสน่ห์
ใช่
เป็นคนที่ทำอะไร ก็ใครเขาทำอะไรเขาไม่อยากให้คนคนนี้รู้
เพราะเดี๋ยวรู้กันทั้งเมือง
ที่เขาบอกไง ก็ปี้รู้โลกรู้อะไรอย่างเงี้ย
โลกรู้ถูกต้องฮะ
ก็แปลว่าเป็นคนปากมากแต่นี่ไอ้คนปากมากเนี่ยนะ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง พูดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
โอ้ใช่เรื่องไม่เป็นเรื่องชอบพูดเอาหยิบมาพูดบ่อยมากนะ
นะคะ อันที่สอง
ครับ
ชัยศรีตีไข่
โอ้โหเพิ่มเลย
คือเรื่องที่เล่านั้นเนี่ยมากกว่าความเป็นจริง
เพิ่มเข้าไป
ข้อที่สาม
ครับ
ต้องการแสดงตนว่าฉันเป็นคนรู้ดี
อ๋ออันนี้ใช่เลยถูกต้อง
เรื่องหนึ่งที่ เห็นชัดเจนแต่พี่ไม่อยากจะพูดมากเอานิดๆบางคนชอบพูดเรื่องในรั้วในวัง
ครับ อ๋อรู้นั่นรู้นี่นะ
เหมือนประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยรู้ดีมาก อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบพูดกันมากคือเรื่องดารา
อาครับ
เหมือนกับตัวเองนี่สนิทสนมกับดารารู้จักดาราคนนั้นรู้จักคนนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
คนอย่างนี้
อืม
ในที่สุดก็มีคนเขารำคาญ เขาไม่อยากจะเข้าใกล้เขาไม่อยากให้รับรู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ
ข้อสุดท้าย อันนี้ร้ายกาจมาก
ครับ
บางคนพูดมากด้วยเจตนาไม่ดี
อ๋อ
หวังให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งการพิพาทต่างๆเอาเรื่องคนนั้นมาพูดให้คนนี้ฟังเอาเรื่องคนนี้มาพูดให้คนนั้นฟัง
อืม ครับ อืมๆ ครับ
อยู่กับก๊อปปี้ก็พูดถึงคนอื่นพอไปอยู่กับคนอื่นก็พูดถึงก๊อปปี้ในทางไม่ดี
อืม อา
ที่จะทำให้ก๊อปปี้กับคนคนนั้นทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย
อืม ครับ
พูดเท่าที่จำเป็น
อืม
นะคะ
นิ่งให้มากขึ้น
พระท่านเทศจะเคยได้ยินไหม
ว่าอะไรครับ
เรื่องใดไม่จริงก็อย่าไปพูด
เออ
เรื่องใดพูดไปแล้วแม้จะจริงแต่ไม่ได้ประโยชน์ก็อย่าพ
ครับ อืม อา อย่าไปพูดอืม
ูด เรื่องใดเป็นเรื่องจริงมีประโยชน์แต่มันยังไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งพูด
<laughs> ไม่ได้อย่าพูดเลย
ก็คือนิ่ง
พูดที่มีความจำเป็น
พูดเท่าที่จำเป็นพูดเรื่องจริงพูดเรื่องที่เป็นประโยชน์
อืม ครับ ครับ
นะ
อืม
อย่าลืมนะเราเนี่ยได้เรียนรู้พุทธวาจาแล้วว่ากายวาจาใจ
อืม
ทำดีปฏิบัติดีก็คือกาย
ใช่
พูดดีก็คือวาจาคิดดีก็คือใจ
วาจา ใจ
ในลักษณะนิสัยที่หนึ่งคือต้องเป็นคนไม่พูดมาก
เออ ไม่พูดมากนะครับแล้วก็นิ่งให้มากขึ้นเราจะได้คิดมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับข้อที่2ถ่อมตัวอยู่เสมออาอันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอย่ายกตนข่มท่าน
อาครับ
นะฮะ คือคนเราเนี่ยแม้ว่าเราจะเก่งจะดีเลิศประเสริฐแค่ไหนอย่างไร
ครับ
เรามิได้ เก่งไปทุกเรื่อง
ถูกต้องเลย
เราอาจจะเก่งในเรื่องกอไก่ขอไข่คอควายงองูเหนือคนอื่นๆแต่พอไปถึงจชชคนอื่นอาจจะเหนือกว่าเรา
ครับ อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องยกย่องคนอื่นเป็น
อืม
นะคะใครเขามีดีอะไรที่เหนือกว่าเรายอมรับเถอะค่ะ
อืมถูกต้อง
แล้วก็กล่าวยกย่องชมเชยเขา
ๆครับ
การรู้จักชมเชยคนอื่นนั้นเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง
อืม
ส่วนเรื่องที่เรามีดีนั้นเนี่ย
ครับ
อย่าพูดจาโอ้อวด
อา
เวลาถ้าจะพูดจะจาเนี่ยก็ให้มีลักษณะของการบอกเล่านะคะ
อ๋อบอกเล่า
บอกเล่าเท่านั้นแต่ไม่มีน้ำเสียงอย่างเช่นบอกว่า
เออ
ฉันเคยได้รางวัลนู่นนี่นั่น กับอีกอันนี่เธอรู้ป่ะฉันได้รางวัลเลยนะเห็นไหม
อ๋อ
น้ำเสียงที่ต่างกัน
ครับๆ
นะ ฉันเรียนได้เกียรตินิยมตอนจบ
อา
กับฉันนะเธอรู้ไหมจบเกียรตินิยมนะ
เออ
มันอยู่ที่น้ำเสียงว่าเราเล่าด้วยความยโสโอหังอวดดีหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเขา
อย่าไปดูถูกคนอื่นอืม
อย่างนี้นะ เวลาพี่สอนเรื่องนี้พี่จะยกตัวอย่าง
ครับ
ว่าเพื่อนร่วมกันไปกินข้าวด้วยกันที่โรงอาหาร
อา
เพื่อนคนหนึ่งไปทันทีที่เที่ยงก็ไป
ครับอืม
อีกคนหนึ่งมาเที่ยง20ไอ้คนที่มาเที่ยงถามทำไมมาช้า
ครับ
ไอ้คนที่มาเที่ยง20ก็บอกว่า งานไม่เสร็จ
อืม
งานมันยากมากเลยกว่าจะสั่งได้นี่เรารีบมา
ครับ
ไอ้คนที่มาเที่ยง
อืม
แผนกเธอเนี่ยนะงานยาก เธอเรามาทำงานแผนกฉันดูแล้วเธอจะรู้
เออ เออ
ของเธอเนี่ยมันระดับอนุบาลของฉันระดับปริญญาเอกเธอเข้าใจไหมนี่แหละ
อ๋อยกตนข่มท่านครับ
ยกตนของท่าน ไปบอกว่างานเขาง่ายแต่งานตัวเองยากเห็นไหมแค่นี้มันก็อวดตัวแล้วนะ
อืม ครับครับ เออนะ
เหมือนอย่างเรื่องที่มาของอะไรล่ะ Facebook ที่เราอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ได้ดูหนังป่ะหนังเรื่องมาร์คซักเคอร์เบิร์กอ่ะ
อาๆๆ
คือเรื่องของเรื่องที่มันเกิด Facebook เนี่ยก็คือ แฟนเขาเนี่ย
ครับ
อยู่บอสตันอยู่แต่ตัวเขาเนี่ยอยู่ฮาร์วาร์ด
อืม ครับ
ไปกินข้าวด้วยกัน
อือฮึ
แฟนบอกกลับแล้วนะจะต้องไปท่องหนังสือพรุ่งนี้สอบ
ครับ
อีตาคนนี้ก็บอกกับเมียบอกว่า อะไรอยู่บอสตันอยู่เนี่ยจะสอบเนี่ยต้องไปท่องด้วยเหรอ
อา เออ
มันเหมือนคล้ายๆกับว่าก๊อปปี้อยู่สวนสุนันทาแล้วก๊อปปี้มีเพื่อนอยู่จุฬา
ครับ
แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก๊อปปี้ก็บอกกับเพื่อนที่จุฬาว่าไปแล้วนะพรุ่งนี้ฉันมีสอบ
อืม อืม
แล้วถ้าไอ้เพื่อนคนนั้นมันบอกว่า
ว้าย
ก๊อปปี้เรียนสวนสุนันทาเนี่ยนะ
เอออ่านทำไมเออ
จะสอบเนี่ยต้องไปท่องหนังสือด้วยเหรอเห็นไหม
<chuckles>
แค่นี้มันก็เป็นการยกตนข่มท่านแล้วเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยต้องระมัดระวัง
เออ ครับอืมๆ ครับ อืม
เราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง
อืม
ถึงเราจะเก่งเรื่องใด
ครับ
น้ำเสียงในการบอกก็คือขอให้เป็นการบอกเล่าไม่ใช่เป็นการอวดอ้างอวดดี
บอกเล่าอืม อืมนี่ไงนะครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราต้องยกย่องคนอื่นเป็น
ครับ
เราต้องยอมรับ
อ๋อต้องยกย่องคนอื่นด้วย
เราต้องยอมรับมีหลายเรื่องเขาเก่งกว่าเรานะครับ
อืม ครับอืม
แม่บ้านพี่เนี่ย เก่งปลูกต้นไม้มากกว่าพี่ปลูกแล้วไม่ตายเราปลูกแล้วตายนะคะ
ครับ อา
คนรถพี่เนี่ยเก่งเรื่องรถมากกว่าพี่ในขณะที่พี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเดียวเก่งแค่เรื่องรถ
ครับ
เราก็ต้องยอมรับเขา
อืมโอ้เขาถนัดในเรื่องนั้น
ตอนพี่จะซื้อรถเนี่ยพี่ก็ต้องเอาคนรถไปด้วย
ครับที่เข้าใจ
ให้เขาเข้าใจดีกว่าเรา
อืมอย่างงั้นอย่างงี้
ประโยคที่เขาจะซักถามฝ่ายขายเนี่ยเขาเก่งกว่าเราอีก
อืม
ไอ้เราเหรอโอ้สีสวยเนาะ ตัวถังก็สวยนะ ด้านปัดก็สวย
อา
ไฟท้ายไฟหน้าสวย
ได้
โอเคกระจังหน้าสวย
เบาะเป็นไงเบาะนั่งแล้วนิ่ม
กูซื้อเลย
ซื้อเลย
แต่ในขณะที่คนรถก็จะถามเรื่องแรงมาเรื่องการอะไรต่างๆเยอะแยะอ่ะ
มันต้องวิ่งยังไงเนี่ยเออ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่ามีคนอื่นเก่งกว่าเรา
ครับ นี่นะครับเราก็ถ่อมตัวอยู่เสมอนั่นเองนะครับพักสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ เรามาต่ออีกหนึ่งข้อ ผมว่าข้อนี้คล้ายๆกับข้อ 1 ก็คือพูดให้น้อยฟังให้มาก
อันนี้เนี่ยเขามักจะพูดเป็นอุปมาอุปไมยให้ข้อคิดกัน
นะฮะ ครับ
เขาบอกว่าพระเจ้า สร้างหูสองข้าง สร้างปากปากเดียว
ครับอืม
สองมากกว่าหนึ่ง
ใช่
ก็แปลว่าให้ฟังมากกว่าพูด
อันนี้ชัดเลยเนาะมันเห็นแบบภาพมันชัดมาก
คือปากเรามีปากเดียวเองอ่ะทำไมพระเจ้าสร้างให้เรามีปากแค่ปากเดียวก็ให้พูดน้อยหน่อยใช่ไหม
ครับ อืม <chuckles>
แต่ว่า
เออ
มีหูสองข้าง
หูสองข้าง
ก็คือให้ฟัง
ฟังเยอะๆ
นะ
มากขึ้น
เราเคยได้ยินคำว่าสุจิปุริ
สุจิปุริครับ
ก็คือสุเนี่ยคือสุตตะก็คือฟัง
ครับ
นะ
อืม
จิก็คือจินตนาคือคิด
ครับ
ปุก็คือถาม
ปุ ครับ
ลิคือเขียน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นไหมเอาสุขึ้นหน้าเลยนะ
อะฟัง
เอาฟังขึ้นหน้าเลย
อ๋ออืม
นะ เขาไม่มีคำว่าพูดนะ <laughs> ไม่มี
เออไม่มี อะฮะ
คือคนเราเนี่ยฟั
ครับ
งแล้วคิด
ฟังแล้วคิดอา
คิดแล้วแม้นไม่เข้าใจ
ครับ
ไม่ถ่องแท้
อืม
ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมปุ
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วก็บันทึกความจำสุจิปุริ
ครับ เออนี่ดีนี่ดี
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราไม่ได้เขียนบนกระดาษแล้วเนี่ย
ครับ
ก็พิมพ์ไว้ในมือถือก็ได้
ได้เก็บได้
อย่าลืมว่าในมือถือเราเนี่ยมันมีแอปชื่อโน้ตอยู่นะ
<laughs> โอเคเออครับ
ไปดูโน้ตพี่สิเวลาพี่คิดอะไรได้พี่กลัวพี่ลืมพี่จะเก็บใส่ไว้
เก็บไว้ก่อน อืมเก็บไว้ก่อน
แล้วก็พอเราจะทำงานเราก็ไปดูว่าเราโน้ตอะไรไว้นี่คือลิ
ครับ อืม
นะ
ครับต้องเขียนไว้
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องจดใส่กระดาษ
จดใส่กระดาษอืม
พี่รู้จักผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง
ครับ
นะครับ พี่นั่งคุยนั่งประชุมกับท่านเนี่ยพี่ยกย่องท่านเลย
อืม
ท่านมีสมุดเล่มเล็กๆขนาดที่พอใส่กระเป๋าเสื้อได้
ครับ อา
แล้วก็มีปากกา
ครับ
เวลาพี่พูดอะไรให้ท่านฟัง แล้วท่านชอบ
อืม
ท่านควัก ไอ้สมุดเล่มเล็กนั้นออกมา
อะฮะ
จด
จดอื
เห็นไหม
ม
ลิ
ลิ
คือท่านฟังเนี่ยคือสุข
อืมฟังแล้วก่อนอืม
นะคะ แล้วถ้าเกิดพี่พูดอะไรไปแล้วท่านไม่เข้าใจ
อืม
ท่านไต่ถามเพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจว่าท่านเข้าใจถูกต้อง
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เวลาฟังเนี่ย
นี่เราใช้ได้นะเนี่ยครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาสอนเอาไว้ก็คือว่าเพื่อให้มั่นใจ
อา
ว่าเราฟังถูกต้อง หรือแม้แต่เราสอนใครแล้วเราต้องการให้มั่นใจว่าเขาถูกต้อง เราต้องรีวายเทปค่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหมก๊อปปี้เข้าใจครับเข้าใจว่าไงเนี่ยลองพูดสิอันนี้คือการรีวายเทป
อ๋อเป็นการเช็กทั้งสองฝ่ายด้วยนะอย่างงี้นะ
ถ้าเกิดเขาพูดเราฟังเราบอกโอเค
ผู้ฟังผู้พูดนะ
เมื่อกี้ที่ก๊อปปี้พูดมาก๊อปปี้หมายความว่าอย่างนี้บางทีพี่สรุปนะพี่ก็พูดพูดไป
อา
แล้วก๊อปปี้ก็จะเช็คว่าที่พี่พูดเนี่ยพี่สรุปถูกต้องไหม
อ๋อครับ
อันนี้ตำราจะเขียนว่าเมื่อเราพูดให้ใครฟัง
อืม
หรือเราฟังใครมา เราต้องการให้มั่นใจว่าเรามีความเข้าใจถูกต้อง ต้องมีการรีวายเทป
Rewind เทปอาคือเป็นการเช็กอย่างงี้นะ
คำว่ารีวายเทปคือเข้าใจเนี่ยว่าเข้าใจว่ายังไง
ครับ <clears throat> ครับ ยังไงเออตรงกับที่เราสื่อสารไปไหมหรือเราพูดให้ฟังไหมอย่างงี้
ซึ่งเวลาที่เราให้คนเขารีวายเทป
ครับ ครับ
จงระวัง การใช้คำ เพราะว่าคำเนี่ย
อืม
มันมีคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่มันมีเฉดสีไม่เท่ากัน อย่างเช่นเรามีเขียวเขียวเข้มใช่ไหมเรามีแดงแดงอ่อนแดงธรรมดาแดงนกแดงเลือดนกแดงเลือดหมูแดงเข้ม
อาใช่ ครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ไอ้คำที่มันมีความหมายเดียวกันเนี่ยแต่น้ำหนักมันไม่เท่ากัน
เออ ครับ อ๋อ
ตกลงอันนี้เราจะเชื้อเชิญเขาใช่ไหม ตกลงอันนี้เราจะชักชวนใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราจะแนะนำเขาใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราจะบังคับเขาใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราจะ
อืม
บอกว่ามันเป็นภาคบังคับใช่ไหม
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้มีความหมายเหมือนกันในแง่ที่ว่าอยากให้เขามาทำ
มาเถอะอืม
แต่น้ำหนักมันไม่เท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขารีวายเทปแล้วเปลี่ยนคำของเราที่ทำให้น้ำหนักคำไม่เท่ากัน แก้ไขทันที
เพราะความหมายมันเปลี่ยน
อ๋ออันนี้ไม่ได้บังคับ
อันนี้เรียนเชิญถ้าสะดวกก็มา
ใช่อย่างนี้เป็นต้น
อา
ตกลงเขาต้องมาใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้ต้อง
ใช่
ไม่ได้ต้องค่ะเพียงแต่บอกให้รู้ถ้าเผื่อเขาสนใจก็เข้ามา
เออ ครับพอพูดถึงตรงนี้มันก็เป็นเคยผมก็เคยเป็นเหตุการณ์แบบนี้พี่พอพี่พูดเรื่องนี้มาใช่เลยนะ
มีคนเนี่ยเขามีคำของเขาเอง
พอเรา recheck ว่าอุ๊ยไม่ใช่แบบนั้น อา
และใจสมองเขาที่กำลังเข้าใจแบบนั้นเขาก็เลือกใช้คำที่มันตรงกับสมองเขา
ครับ
แต่คำที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ตรงกับคำที่เราต้องการ
อืม
อย่างเช่นเราพูดถึงการสัมมนาอะไรต่างๆนี่ตกลงนี่ทุกคนต้องไปใช่ไหม ไม่ใช่นะคะบอกให้รู้ว่ามีการสัมมนาแล้วก็เชิญชวนถ้าใครสมัครใจจะมาก็มาได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
อา ครับ อืม
เพราะเขาใช้คำว่าต้องแต่เราไม่ได้บอกว่าต้อง
อืม
แก้เดี๋ยวนั้น
อืมงี้ความหมายจะเปลี่ยนเลยนะจริง
พี่จะบอกให้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ย
ครับ
เวลาให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วสื่อสรุป ไม่ใส่ใจฟังให้ถี่ถ้วนว่าเขาสรุปเขาใช้คำอะไร
อาใช่ๆ เออเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันเนาะ
คำกริยาอะไรคำคุณศัพท์อะไร
ครับ
แล้วมันตรงกับที่เราพูดหรือเปล่าหรือการที่เขาใช้คำของเขาที่มันแสดงความเข้าใจที่อยู่ในใจเขามันไม่ตรงกับที่เราตั้งใจจะสื่อต้องแก้เดี๋ยวนั้น
อืม ต้องแก้ ทันทีเลยทุกทุกทุกๆงานนะเพราะงั้นความหมายมันเปลี่ยนแน่นอนนะ
แต่คนส่วนใหญ่เวลาให้คนเขาสรุปก็ให้สรุปไปไงไม่ตั้งใจฟัง
เออไปๆพูดไปอืม
คำเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกอะสีมันก็มีตั้งแต่แดงอ่อนแดงแก่แดงเข้มอะไรต่างๆก็เช่นเดียวกัน
แตกต่างกันเนาะความหมายต่างกัน
ก๊อปปี้ คนเราใช้คำต่างกันมันแสดงความรู้สึกนะ
อืม ใช่
นี่ก๊อปปี้รู้ไหม พ่อไอเวทอะ กลับบ้านเก่าไปแล้ว
เออ
ก๊อปปี้รู้ไหมพ่อไอเวทอะตายแล้ว
<coughs> อืม
ก๊อปปี้รู้ไหมพ่อไอเวทเขาเสียแล้วนะ
อืม
สามคำนี้แปลว่าตายหมดเลย
ตายหมดเลยใช่
แต่มันสะท้อนความรู้สึกที่คนคนนั้นมีต่อพ่อไอเวท
อืม
กลับบ้านเก่าไปแล้วนะเท่งทึงไปแล้วนะม่องเท่งแล้วนะอันนี้ไม่เคารพ
อืม อาใช่
ตายแล้วนะกลางๆเสียแล้วนะยกย่อง
อ๋อแต่ความหมายเดียวกันคือตายหมด
ถูกต้องแต่มันสะท้อนทัศนะของคนพูด
คือไปแล้วสิ้นชีวิต โอ้
เพราะฉะนั้นคนเราเลือกใช้คำใดๆต้องระวังเพราะคำเหล่านั้นสะท้อนทัศนะของคุณที่อยู่ข้างใน
อืม โอ้อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะเพราะว่าจริงๆแล้วในสังคมนี้เราใช้กันเยอะมากนะแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าบางทีเราเผลอพูดออกมาหรือเราไม่ได้คิดก่อนอะไรเงี้ยนะพี่เนาะมันสะท้อนจากข้างในออกมาอย่างงี้นะ
คือ อย่างเช่นเด็กบางคนยังไม่เข้าใจความต่างระหว่างขอบคุณกับขอบใจเลย
เออใช่
ขอบคุณเราใช้กับคนที่สูงกว่าขอบใจเราใช้กับคนที่ต่ำกว่า
ครับ อืม
ถ้าเกิดพี่ทำอะไรให้ก๊อปปี้ก๊อปปี้ขอบคุณ
อาครับ
แต่ถ้าก๊อปปี้ทำอะไรให้พี่พี่จะตอบขอบใจ
อืมอา
แต่บางทีเราก็ไม่ได้แยกแยะ
ครับเอออันนี้ดีอันนี้ดีนะเราไว้ใช้ได้นะเออเพราะว่ามันก็สะท้อนจากที่พี่อีทพูดเมื่อกี้นะสะท้อนจากผู้พูดออกมาทันทีเนาะ
คือคำพูดคำจากิริยาการกระทำของเราเนี่ย
มันชัดมากนะ อืม
มันสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างใน
อืม
คือสิ่งที่อยู่ข้างในมันคือกล่องดำ
อะฮะ
มันคือ black box
ครับ
มันคือกล่องดำแต่การพูดที่มันแสดงออกข้างนอกมันจะสะท้อนทำให้เราเห็นกล่องดำการกระทำมันก็จะสะท้อนให้เราเห็นกล่องดำใช่ไหม
อืม อื ม ครับ อืม ใช่ๆ
ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ไปกินข้าวกินปลาเวลาไปสมมติว่า โรงเรียนจัดไปหัวหิน
ครับ
ขณะที่แวะกินข้าว
อืม
ที่นั่งทั้งด้านซ้ายด้านขวาของครูจะว่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไร
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าเรากลับมาครับ
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างอยู่ฮะ
มันบอกว่าเด็กเนี่ยไม่ชอบอยู่ใกล้ครู
ครับ
คือ
วางไว้
พอครูนั่งป๊อกโต๊ะตรงนี้
โอ้โฮกระจายเลย
เบอร์3ก็ปรากฏ2ว่าง4ว่าง
ใช่ พักก่อน
คนที่นั่งได้3ได้4คนที่มาท้ายสุด คือบางคนพอลงรถปั๊บวิ่งเข้าห้องน้ำ
อา
ไอ้คนที่ไม่เข้าห้องน้ำก็นั่งจองที่
นั่งก่อนอา
แต่ที่ที่อยู่ข้างครูด้านซ้ายด้านขวาว่างพวกที่ไปห้องน้ำกลับออกมาเอ้าตกลง
อ้าวเต็มที่เหลือเต็มหมดแล้ว
ต้องนั่งข้างครู
เหลืออยู่แค่นี้อ๋อ
กระจายอย่างนี่แหละ
ครับ เออนะครับนะอา
เพราะฉะนั้นคำพูดคำจา
ครับ
การกระทำใดๆมันบอกความในใจของเรา
อืม อืมนะฮะ
นะ
เออคือผมชอบอันเมื่อสักครู่นี้แหละครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ที่แบบว่าเรื่องของการพูดว่าคือความหมายเดียวกันหมดเนี่ยแต่ว่าการใช้ออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะ
ก็ตำราเขาบอกว่าสียังมีเฉด สียังมีเฉด
อืมใช่
ใช่ไหม เขียวใบไม้เขียวหัวเป็ดเขียวแมงทับกี่เขียวอ่ะ
อืม ครับ
มันก็เขียวเขียวเหมือนกัน
อืม นะแล้วภาษาไทยนี่คือความหมายเดียวกันแต่ว่าการใช้คำเลือกคำนี่มันเยอะมากเหมือนกันนะ
มันสะท้อนความในใจที่ต่างกันค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็นำมาฝากกันไว้แล้วคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปใช้กันดูได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่สัปดาห์นี้เวลาหมดครับต้องมาต่อกันสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรกันต่อนั้นนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ